สวัสดีค่ะ มาเจอกับช่องพี่แสงแสงสาวโคราชนะคะ เป็นการที่แบบว่าไม่ค่อยได้ขึ้นไลฟ์นะคะ ไม่ค่อยได้ขึ้นไลฟ์ค่ะ มาเจอกันนะคะ ใครเข้ามาแล้วมาทักทายกันค่ะ
แต่กิ่งก้านใบทานแรงลม ปลิดดอกสีแดงน่าชวนชม ให้เขาเด็ดให้เขาดมเสร็จแล้วก็ส่ง
แล้วก็ส้มหรือไทยเขาได้ฟัดเธอแล้วเขาก็ทิ้งเธอไป เหลือเอาไว้แค่เพียงน้ำตาที่รินไหลเขาไม่รักเธอแล้วรู้ตัวบ้างไหม ฉันบอกว่า ตาเอ ว่ารักเธอ สวัสดีค่ะ สวัสดีจ้าน้องมะปาง สวัสดีค่ะ เอ้ยมันบอสตั้งไอ้นี่ไว้เหรอ เป็น ดังดอกไม้ สวัสดีค่ะพี่ซีเคสวัสดีค่ะ ออกเพื่อด้วย ออกตอนนี้เหมือนยิ่งออกยิ่งอ้วน สีแดงน่าชวนชม หนึ่งให้เขาดมเสร็จแล้วก็ส่งหรือไทยเขาได้ฟัดเธอแล้วเขาก็ทิ้งเธอไปเหลือไว้แค่เพียงน้ำตาที่รินไหล ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะสำหรับกดไลค์ให้พี่แสงนะคะ
พอเขาชื่นพอเขาชมเธออย่าไป
ขอบคุณค่ะสำหรับ1ไลค์นะคะที่มอบให้กับพี่แสงนะคะ ก็คือออกกำลังกายไปแล้วเซตหนึ่งอันนี้นึกได้ว่าไม่ได้ขึ้นไลฟ์นานแล้วแล้วก็ พี่ซีเคเนาะบอกว่าให้ขึ้นไลฟ์กันนะสำหรับคนที่ผ่านแล้วนะคะ คนที่ผ่านแล้วก็ให้มาขึ้นไลฟ์ บ้างนะ พี่แสงบอส <laughs> ใช่พี่แสงรู้ว่าบอสนะ นภารัตน์อนันตพงศ์ทำไมพี่แสงจะจำไม่ได้ จำได้ จำได้ค่ะขอบคุณมากๆเลยค่ะน้องสาวนะคะ น้องสาวทำอยู่ที่บ้านฟ้าค่ะน้องเป็น ปังมากปังมากสำหรับ แบบนี้โดนลิสไหมพี่แสงเพลง พี่แสงเห็นคนเขาใส่เสียงเพลงกันเยอะนะ ใส่เสียงเพลงได้ พี่อ้ำน่ะ พี่อ้ำก็ใส่เสียงเพลงนะ ใส่เสียงเพลงในคลิป short ด้วยคลิป short ด้วยพี่อ้ำก็ใส่ ซึ่งพี่อ้ำก็ผ่านแล้ว พี่ซีเคช่วยยืนยันหน่อยว่าเสียงเพลงในไลฟ์สดได้ไหมเพราะว่า แต่เห็นพี่ๆเขาขึ้นไลฟ์แล้วมีเสียงเพลงด้วยนะ แต่อันนี้เหมือนเราร้องคอไปด้วย เราร้องคอไปด้วยไม่น่าจะติดนะ พี่แสงเห็นหลายคนมากเลยที่แบบว่าผ่านแล้วด้วยนะคะ ก็เปิด ค่ะ เปิดเพลงไม่น่าจะ มีปัญหานะ ถ้าไม่ใช่เพลงลิขสิทธิ์ที่แรงๆสวัสดีค่ะพี่เอื้อสวัสดีค่ะช่วยตอบหน่อยค่ะพี่เอื้อที่ว่าเสียงเพลง บางทีเสียงเพลงมีลิขสิทธิ์ใช่ค่ะใช่ค่ะพี่เคยโดนอ๋อเหรอคะพี่ซีเค อ๋อบุษบาเขาจดแล้วเนี่ยหนูเคยโดน ตอนไลฟ์สดเหรอโอเค ถ้างั้นพี่ มีเสียงอีกหน่อยเดียว กำลังมันกับเพลงนี้ด้วยเพราะ โอเคโอเคแล้วแบบว่า แต่ถ้าเป็นคาราโอเกะได้ใช่ไหม เป็นคาราโอเกะได้ใช่ไหม เพราะว่าพี่แสงก็ search ดูเนาะ search ดูว่า เพลงไม่ติดลิขสิทธิ์เนาะแบบไหนเขาก็ขึ้นมาเป็นเพลงบุษบาบุษบา ก็ไอ้นี่นะ เออก็ขึ้นอยู่ในอันดับนั้นด้วยแต่ว่าต้องร้องเองค่ะต้องร้องเอง ใช่ไหมพี่แสงจะได้ไม่นี่ โดนยังไงคือจะมีเหลืองมีแดงหลังจากที่เราลงไลฟ์แล้วใช่ไหม ใช่ไหมน้องปัง โอเคถ้าพี่ซีเคบอกน่ะไม่น่าหรอกพี่ซีเคไม่ใส่เสียงเพลงไม่เปิดเพลงพอดีแสงอะเข้าไปห้องพี่อ้ำ เปิดเพลงด้วยนะเปิดเพลงดังมาก เดี๋ยวต้องถามพี่อ้ำด้วยเพราะว่าพี่อ้ำเปิดทุกไลฟ์เลยพี่อ้ำก็ผ่าน เห็นมีโฆษณาด้วยนะ แต่ถ้าน้องมะปางพี่ซีเคบอกว่ามันโดนก็เราก็รับฟังพี่แต่งก็รับฟังค่ะเพราะว่า เรายังไม่เคยวันนี้วันแรกที่แบบว่า นึกสนุก แล้วก็ ลองดู เนาะ ลองดูด้วยว่า จะโดนไหม เมื่อกี้ทำลูกกลิ้งไปแล้ว ทำลูกกลิ้งไปแล้วพักหนึ่ง ทำลูกกลิ้งก็รู้สึกว่าเราจะจากช่วงนี้นะคะช่วงแขน ช่วงสะโพกช่วงขานะคะก็ได้ ช่วงขาค่ะก็จะได้แบบว่าปวดเมื่อยนะแรกๆแรกๆเลย นะคะสำหรับลูกกลิ้งค่ะ ขอบคุณค่ะสำหรับ ไลค์ที่2นะคะที่กดไลค์ให้ค่ะที่กดไลค์ขอบคุณค่ะ ที่เพื่อนๆเข้ามาเนาะทักทายกันได้นะคะทักทายได้ค่ะเข้ามาก็ทักทายกันได้นะคะ ไม่เคยได้ลมบนกับเขาเลยนะ ลมบนไม่มาหาพี่แสงบ้างเลย เรียกลมบนโอ้มรุกุกุย หาลมบนหาลมบน หาลมบนค่ะ มี พี่ซีเคตอนนั้นน่ะแสงเข้าไลฟ์สดของพี่ซีเคไม่ได้ คือเข้าไปกดไลค์ได้นะคะแต่ว่า กดคอมเมนต์ไม่ได้แล้วมีพี่ซีเค ไม่เห็นคอมเมนต์แสงด้วยไม่เห็นคอมเมนต์แต่ถ้าลงไลฟ์อ่ะอาจจะเห็นค่ะเพราะว่าปกติพี่ซีเคจะทักดีมากจะทักแบบว่าถ้าแสงเข้าไปคอมเมนต์นะพี่ซีเคก็จะทักเลยแต่วันนั้นมีวันหนึ่งพี่ซีเคไม่ทักเลยแสดงว่าพี่ซีเคมองไม่เห็นคอมเมนต์แสง ไม่เห็นขอบคุณนะคะน้องปางขอบคุณมากค่ะ ตอนนี้น้ำหนักขึ้นค่ะน้ำหนักขึ้นมา ตอนนี้55 56แล้วมันต้องออกกำลังกายแล้วค่ะต้องฟิตแล้วตอนเนี้ย ต้องฟิตแล้วเพราะปกติไม่เคยขึ้นถึงนี้นะคะไม่เคยขึ้นถึง แล้วก็ ไม่ถึงเลยแล้วพอตอนนี้น้ำหนักขึ้น ไม่ไหวแล้วไม่ไหวต้องลดต้องลด ต้องลดค่ะ แล้วมีเชือกให้เราดึงด้วยนะคะทุกคน อันนี้เป็นจานหมุนเป็นจานหมุนค่ะจานหมุนสงสัยจะรับน้ำหนักพี่แสงไม่ได้ สงสัยจะรับน้ำหนักไม่ได้ตอนนี้น้ำหนักขึ้นมา5 กิโลค่ะ5 กิโล เราต้องพยายาม ทำให้สม่ำเสมอนะคะทำให้สม่ำเสมอเหมือนกับการที่เราลงคลิปเนี่ยค่ะ ลงคลิปทำคลิปนะคะต้องทำให้สม่ำเสมอค่ะ เดี๋ยวก็ตอนนี้ยังพักเบรกของบ้านฟ้าตอนนี้ แตงก็ มาลุยตรงนี้ก่อนค่ะมาลุยตรงนี้ก่อนมาทำก่อน แล้ว ตรงนั้นบ้านฟ้าก็ผ่านหมดแล้วแต่ยังไม่ได้ไปทำอีกต่อ หยุดมาประมาณสอง ตั้งแต่เริ่มทำ YouTube ก็ประมาณ4 เดือนแล้วค่ะ ประมาณ4 เดือนที่หยุดที่บ้านฟ้า ตอนนี้เดี๋ยวจะ ว่าจะกลับไปที่บ้านฟ้านะคะว่าจะกลับไป อีกรอบหนึ่งอันนั้นคือเราไม่ได้ เก็บเวลาหรืออะไรแล้วแต่เราสามารถไปค้นหารายได้ได้เลยค่ะ เดี๋ยวจะกลับไป กำลัง ไอ้นี่อยู่เพราะว่าเหมือนทำ ไม่เก่งเหมือนพี่ซีเคถ่ายไลฟ์สดด้วยแล้วก็ถ่ายคลิปด้วยเก่งมากๆเลยที่เอา ไปลงได้ถึง2 บ้านนะคะ แล้วก็ตอนนี้ก็อยากจะบอกเพื่อนๆนะคะว่าอย่าเอา ของบ้านฟ้ามาลงนะคะมาลงที่ YouTube ของเราที่เรากำลังทำอยู่ตรงนี้นะคะเพราะว่าเพื่อนๆโดนแล้วนะคะเพื่อนๆโดนมา สั่งลบแล้วค่ะตอนนี้สั่งลบแล้วนะคะ ก็คือ เดี๋ยวจะไม่ผ่านเอาค่ะ แต่อันนี้ทุกคนผ่านแล้วเนาะพี่ซีเคก็ผ่านแล้วน้องฟางก็ผ่านแล้ว มาค่ะมาออกกำลังกายกับพี่แสงกันค่ะ อันนี้เราก็สามารถแขนได้นะคะ นี่ มีเชือกค่ะก็จะมีเสียงหอบเนาะเสียงหอบใครเข้ามาแล้วทักทายค่ะฝากกดไลค์ให้พี่แสงด้วยนะคะ กดไลค์อยู่ตรง ซ้ายมือค่ะกดให้นิดนึงค่ะขอบคุณค่ะ ไลค์ที่3ขอบคุณนะคะ อย่าหลงไปกด Super Thanks นะคะ <laughs> Super Thanks อยู่ข้างบนค่ะ Super Thanks อยู่ข้างบน Super Thanks อยู่ข้างบนนะคะเพื่อนๆอย่ากดผิดนะถ้ากดผิดอ่ะ ถือว่ามาสนับสนุนให้กำลังใจพี่แสงนะคะ Super Thanks ค่ะ เพราะว่าพี่แสงก็ยังไม่เคยกดนะคะยังไม่เคยกด Super Thanks นะคะ ไม่รู้ว่าเป็นยังไงเนาะเดี๋ยววันไหนต้องลองแล้ว ต้องลองกด Super Thanks ให้กับเพื่อน นะคะ เพื่อนที่ผ่านแล้วก็จะมี Super Thanks อยู่ตรง ซ้ายมือข้างบนโปรไฟล์นะคะ โปรไฟล์ข้างบนค่ะ หมุนหมุนหมุน จานจานจานดังๆ ให้กระโดดแล้วก็ส่งหรือไทยให้เขาฟัดเธอแล้วเขาก็ทิ้งเธอไปเหลือเอาไว้แค่เพียงน้ำตาที่ลินไหลร้องเองได้เนาะ <laughs> แล้วรู้ตัวบ้างไหม เป็นดังดอกไม้ ก็พี่แสงก็มาขึ้นไลฟ์เนาะ30 นาที30 นาทีเหมือนเดิมค่ะก็ไม่ได้ขึ้นนานเลย ไม่ได้ขึ้นหลายวันเลยค่ะ มัวแต่ว่าขึ้นมาแล้วก็มาทำคลิปนะคะอย่าลืมไปทำคลิปลงด้วยนะคะ คลิป short ค่ะคลิป short ค่ะ แล้วก็ทิ้งเธอไปเหลือเอาไว้แค่เพียงน้ำตาที่รินไหล ไม่รักเธอแล้วรู้ตัวบ้างไหม เป็นดังดอกไม้ อย่างเดียวก็คือร่างกายของเธอรู้ไหม เป็นดังดอกไม้ ส่งกลิ่นหอมหวนรันจวนใจ แต่กิ่งกลายใบทานแรงลม ปรีดอกสีแดงน่าชวนชม เธอทิ้งเธอไปเหลือไว้แค่เพียง ตาที่ดินไหล รู้ตัวบ้างไหม เป็น ดังดอกไม้ เป็นดอกไม้ ไม่รู้ว่าบอสไปหรือยังเนาะน้องสาวไม่รู้ไปหรือยังบอสนะนะคะ เพราะว่าตรงนี้โปรไฟล์เนาะเขาก็จะค้างไว้ เราจะไม่สามารถเห็นเลยนะว่าใครอยู่กับเราตรงนี้นะคะแต่เราจะมีดวงตา มีดวงตาค่ะขอบคุณค่ะสำหรับไลฟ์ที่4นะคะขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ อย่างเดียว คือร่างกายของเธอลูกไม้ เป็น ดอกไม้ เดี๋ยวอันเนี้ย ไม่ได้เป็นผมของพี่แสงนะพี่แสงมีที่คาดผมค่ะนี่มีที่คาดผม ปิดหัวเม่งปิดหัวเม่งนะคะนี่คือการเฉลยนะ ปิดผมงอกปิดผมขาวปิดได้นะปิดผมขาวปิดหัวล้านหัวเม่ง <laughs> ได้เหงื่อเหมือนกันเนาะได้เหงื่อเหมือนกัน เหงื่อชุ่มเลย สวัสดีค่ะสวัสดีนะคะมาเจอกับพี่แสงแสงสาวโคราชค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องเล็กๆนะคะ ใครยังไม่ได้กดติดตามกดติดตามได้เลยค่ะ ไม่ห่วงนะคะยินดีค่ะยินดีนะคะ ใครที่ผ่านไปผ่านมานะคะ สามารถกดติดตามให้กำลังใจพี่แสงได้นะคะ ขอบคุณค่ะสำหรับไลฟ์ที่5นะคะไลฟ์ที่5ที่ไม่ได้มาเข้ามาคุยเลยนะคะแต่มากด ให้นะคะขอบคุณค่ะ ไลฟ์สดเนาะไลฟ์สดทำไมตรงเนี้ยไม่มี เอฟเฟกต์นะคะไม่มีเอฟเฟกต์ไลฟ์ ในบ้านตรงนี้นะคะไม่มีเอฟเฟกต์ให้เราใช้นะคะทุกคน ไม่มีเอฟเฟกต์เหมือนบ้านป้าสวย เดี๋ยวมาดูว่าพี่แสงจะโดนไหมเนาะ เพราะว่าเพลงติดลิขสิทธิ์ สวัสดีค่ะ เข้ามาพูดคุยได้นะคะ เข้ามาพูดคุยชวนพี่แสงคุยได้นะคะทุกคน มาออกกำลังกายกันค่ะ ยิ่งออกยิ่งอ้วน ใครเป็นแบบพี่แสงมากยิ่งออกยิ่งอ้วน หน้าเริ่มกลมค่ะหน้าเริ่มกลมแล้วนะคะ หน้ากลมป๊อกเลย ที่ตักใบทานแรงลม ที่ดอกสีแดงน่าชวนชม ไล่มาแรงมาดมทั่วทั้งป่า เป็นสาม สามสี่สอง อันนี้น่าจะหลบลิขสิทธิ์นะคะทุกคน ว่ารักเธอลงไป เป็น จวน ที่ได้ใบ แรงลม ที่ดอกสีแดงน่าชวนชม แรงดงทั่วทั้งป่า ดังจวนใจ ใจถึงตั้งใบทางแรงลม ที่ดอกสีแดงน่าชวนชม แรงดงทั่วทั้ง ป่า หอบเหมือนกันค่ะหอบ เหนื่อยเหนื่อย ได้นานๆทีออกกำลังกายนะคะ แต่ก็พยายามที่จะออกทุกวันให้สม่ำเสมอค่ะเพราะว่า เราสุขภาพของเราจะได้ดีขึ้นนะคะ จากที่ว่าเหนื่อยง่ายเหนื่อยง่ายนะคะจากการเดินขึ้นบันได ซึ่ง มีอยู่ครั้งหนึ่ง พี่แสงนะคะไปอนุสาวรีย์ค่ะไปกับคุณยายสุวรรณนะคะคุณยายสุวรรณ เดินขึ้นบันไดนะคะแล้วพี่แสงอ่ะก็ขึ้นบันไดด้วย พี่แสงก็ขึ้นไปถึงยืนหอบค่ะทุกคนยืนหอบแต่ว่าคุณยายอายุ60กว่าแล้วนะคะ เดินขึ้นไปไม่มีเสียงหอบเลยมีพี่แสงหอบอยู่คนเดียว ซึ่งหายใจเร็วขึ้นอะไรอย่างเงี้ย ก็ถามว่ายายไม่เหนื่อยหรอคือยายออกกำลังกายนะคะยายออกกำลังกายทุกวันแล้วก็เดินออกกำลังกายนะคะ ซึ่งพี่แสงน่ะขายแต่ของไม่ค่อยได้เดินออกกำลังกายนะคะ คือการที่เราทำงานหรือทำ ขายของเนี่ยมันก็คือ การทำงานในกิจวัตรประจำวันของเราแต่เราต้องออกกำลังกายด้วยเราต้องออกกำลังกายด้วยนะคะเพื่อที่ว่า ร่างกายของเราจะได้ ปอดของเรานะคะปอดของเราจะได้หายใจแบบว่าสะดวกขึ้นหรือทำให้เราเหนื่อยน้อยลงเหนื่อยน้อยลงนะคะ ก็พยายามที่จะออกทุกวันนะคะแต่ก็คือ วันนี้ก็มาไลฟ์ด้วยมาออกกำลังกายด้วยนะคะ มาไม่ได้เก็บเวลานะคะแต่ว่าเรามายืนยันตัวตน เพื่อว่าการเข้าถึงของเราด้วยนะคะ วันนี้พี่แสงก็ ขอไลฟ์แต่เพียงเท่านี้นะคะ แล้วก็ขอบคุณทุกๆคนเลยนะคะที่เข้ามาให้กำลังใจพี่แสงในวันนี้ค่ะบ๊ายบายเจอกันไลฟ์หน้าค่ะ